ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมคะ เวลาตอนกลางวันที่เราทำงานทั้งวันเนี่ยบ่นเหนื่อยบ่นล้า แต่พอตอนกลางคืนหลังลูกหลับเท่านั้นแหละจ้ะ พอได้จับมือถือดูซีรีส์เท่านั้นแหละ ตาตื่นเชียร์เหนื่อยแค่ไหนไม่ไหวก็อย่าฝืน แต่ดิฉันเป็นหนึ่งคนที่ทนฝืนค่ะ เพราะว่าอยากขโมยเวลามาทำอะไรหลาย ๆ อย่างตอนกลางคืนไง ก็ตอนกลางวันอ่ะภาระหน้าที่มันเยอะอะเนาะ อาการเหล่านี้เขาเรียกว่า bedtime procrastination หรือการนอนดึกเพื่อล้างแค้นค่ะ และผลที่ตามมาเป็นไง ก็นอนไม่พอจ้า แล้วผลเสียของการนอนน้อยเนี่ยก็ตามมาอีกเยอะเลยค่ะ มาก็เลยพยายามไม่ทำให้ตัวเองไปอยู่ในจุดนั้น ด้วยการเสริมตัวนี้ขึ้นมาค่ะ เขาเป็นโปรไบโอติกของ modgut สูตร Good Night ตัวเนี้ยนอกจากจะมีจุลินทรีย์ดีดูแลในเรื่องของการขับถ่ายแล้ว เขายังมีโพรกา28 และก็ซีลีเนียมยีสต์ช่วยผลิตฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการนอนให้มีความสมดุลมากขึ้น และยังมีคาโมไมล์ที่ช่วยให้เราผ่อนคลายหลับง่ายขึ้นด้วยค่ะ มาก็จะทานวันละซองค่ะ ได้ดูแลลำไส้และการนอนไปในตัวด้วย แค่นี้ก็ทำให้เราพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ เนี่ยตื่นมาก็สมองไม่ตื้อเลย เมื่อร่างกายเราสุขภาพดี ก็มีแรงไปทำอะไรต่างๆได้อีกเยอะเลยค่ะ